สองนัดได้แค่หนึ่งแต้ม แล้วเกมนี้เสมอรู้สึกอะไรบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นต้องชมนะชมชมทางกระบี่นะเขาเขาเตรียมตัวมาดีนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นอย่างที่เราทราบแหละตั้งแต่ก่อนมาแชมเปี้ยนลีกแล้วเราประมาทไม่ได้นะครับแล้วแต่ละทีมก็คือกระบี่เขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วแต่วันนี้ถามว่าเสียหายไหมผมมองว่าโอเคแหละมันอาจมันจะจะเสียเสียดายนะกับกับแต้มนะในการเล่นในบ้านแต่ว่ามันคือฟุตบอลนะครับคือเราเราทำเขาแต่เราเสียสมาธินะมันมันก็ต้องโดนลงโทษนี่คือฟุตบอลมันก็ต้องมีโอกาสเอ่อมันก็ต้องแก้ไขต่อไปโอเคแหละมันอาจจะ เหนื่อยนะมันจะเหนื่อยเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องสู้จนจนถึงนัดสุดท้ายนะครับ
เกมหน้าครับที่จะเปิดบ้านรับ
เอ่อเกมเกมหน้าก็อย่างที่บอกมันก็ไม่ง่ายนะครับเราก็ต้องเช็คตัวผู้เล่นก่อน ว่าตัวผู้เล่นเราเรามีใครเจ็บใครอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราเรามาเรารู้แล้วว่าเราเจออะไรบ้างเราก็จะสู้ในแบบฉบับของของเราของสงขลานะครับ ครับ
โอเคครับฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ที่ส่งเข้ามานะครับผมผมย้ำเสมอเลยว่าคือฟุตบอลมันมันจบเก้าสิบนาทีแล้วนะครับโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับแต่ว่าทุกคนน้องๆทุกคนเต็มทำเต็มที่นะผมผมบอกแล้วสุดท้ายแล้วผมรับผิดชอบนะครับคือมันมันมันทำไม่ได้หรือมันพลาดเองมันเป็นหน้าที่ผมผมก็ต้องไปแก้ไขปรับปรุงนะครับแต่อยากให้ ให้ให้ส่งกำลังใจเยอะๆนะครับช่วยกันเชียร์ต่อไปนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ